อือหาเบิ่งกันดู
เป็นเฮ็ดไว้ครับเป็น
ดูเลย
พ่อ
หยังเนาะ
ฝันแปลกประหลาดอยู่ว่าสิมีสีอยู่
ขึ้นน้ำใบโพธิ์เบิ่งกันดู
แน่ ยายก็ฝันอยู่แม่นบ่มันหอดขวบของยายเด้อันนั้นเด็กซีนะ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคน
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง สี่หนึ่งค่ะค่ะ
อยู่เอ่อต้นจานอิหยังแม่ฝันหยัง
ครับ
เป็นเพราะว่าเลขที่มีสี่ข่อยฝันขัดข่าวดีค่ะ
อ้าวซีเดินเนี่ยบัดนี้
ฝันว่าคือคือขี้ควาย
ขี้ควายโอ้ยผมเคยเห็นเขาแปลเลยยาย
เอาควายกับสี่ขาเหรออีแม่
เขาแปลเป็นซีดิ
พอสี่หนึ่งตัวของ
ฮะ
ครับ
อีแม่
สี่หนึ่งขอว่า
อีแม่ว่าสี่หนึ่งพี่น้องแม่ไปเอาแมสก่อนมาสั่น
นั่น
โอ้โอ้ขากับพ่อขา
โอ้พี่น้องนะคะ
ว่าสิก็ไปเฮ็ดแถวเนาะ
เออว่าสิถามอีแม่อยู่เป็นจังได
วันที่สิบเจ็ดจะนั่งสิไปใส่
เป็นจังไดไปเฮ็ดแขว
เขาอันนั้นเขาไปเฮ็ดอันนั้นให้
โอ้ยนึกว่าฝ่าห้องที่ตกใจเบิด
เสียงหยัง
เขาไปเฮ็ดอันนั้นให้เขาให้เฮ็ดปากให้
เสียงลงแป้ง
รถรถไถ
โอ
วัน้ที่สิบเจ็ดเขาก็สิเอาใส่
บดมันบ่ครับ
รถเขาดันมัน
อ๋อ
อยู่หันรถหลอกตื่น
ฝันว่าจะได้ก็แม่เนา
เพราะน่าถึงขี้ข้วยกว่าผมฝันเปกประหลาดเลยว่า
แน่ไปฟังความฝันของยายก่อนก็ซะ
ว่าแล้วซื้อรถเดี๋ยวสี่สิบเอ็ดซื้อรถ
ไป มันหอดขวบพอดีผมว่าเด็กตัวนี้ ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝัน ฝันว่าได้ขี่ควาย
อืม
ควายมีสี่ขาได้เนาะ
ข่อยก็เจ้าข่อยเมืองคงเขาเป็นบ้าว่าข่อยเมืองเด็กอันข่อยก็เมืองอันไหนใบของเย็นหมู่บ้านเขานอนนี่ดู
ครับ
ว้าคนยังด่าเด้อ
ขึ้นมาฝนว่าอะไรขี้ควาย
ลูกหลานมาขอโทษขอรับ
แม่นบ่แม่
เออ
น้ำเด้อวันนี้วันพระก็มื้อนี้
พ่อเฮงก็ขอเรียก
ตัวเจอเป็น
ทางคุณพ่อเพิ่นขอเลขได้อ
ปู่จาน
แจ้งผู้จานเฮานี่นะไม่ยังให้จานเฮานี่
พี่น้อง แม่เน่าก็ฝันว่าได้ขี่ควาย
ให้ซื้อเอารถบ่ครับ
แล้ว ข่อยซื้อว่าแล้วซื้อรถทีนึง
ซีหนึ่งบ่ครับ
อืม
แม่เน่าบอกว่าสี่หนึ่ง
เห็นแจ้งแจ้งชัดๆเด้อกูเอ้ยใหญ่เลย
แหละ
มันก็ออกทีหนึ่ง
ครับ
เว้ยลูกหลานมาก
ถ้าเขาอีดาแล้วมันถามผู้ข่อยว่าข่อย
ขอคารวะ
ครับ
ฟังแล้วค่อยเขามันสิอยู่
มาจะปีจะช่วงนี้มาขอโชคขอลาภนำคือเก่าหั่นล่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะพอเนาะ
เออมื้อนี้วันดีมื้อโชคมื้อหมานตัววันพระตัวมื้อนี้ขอให้เห็นแจ้งแจ้งชัดๆโลดอยู่ในสิออกวันวันที่เท่าไหร่ก่อนฮะวันที่สิบหกบ่
วันที่สิบหกครับ
วันที่สิบหก
อ๋อวันที่สิบหกที่ฮอดนี่ล่ะเนาะ
พฤษภาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
อ่าสาธุขอให้เห็นแจ้งแจ้งชัดๆโลด
เอาสามตัวเด้อสามตัวแข็งแข็งๆให้มีเงินไถหน้าดำหน้าเนี่ยเด้อปู่
เนี่ยสามตัวกันกันแจ้งแจ้ง
เนาะ
ฝนตกหึมหึมไว้อย่างนี้
เฮาจุดธูปก่อนจุดธูปธูปสวรรค์
คือใจผมเงินเงินในตลาด
ครับ
จักบาทเนาะ
มันถือเลขอยู่น่ะ
คุยเธอปูคือให้ดีอยู่ปู่จานงวดนี้ก็ให้ลูกให้หลานแน่เนาะ
อืม เออให้อยู่ดอก
ลูกร้านที่ได้ลงให้ลงหน้าได้ปู่เอ้ย
บ่มีเงินลงหน้าเด้
<laughs> ครับ
เพอข้าวเดียวสิได้ไถหน้าแล้ว
เบิด
เสดำหน้าอีกแล้วได้ปู่เอ้ย
นี่ของมันไม่ได้หลายได้นี่เดี๋ยวแต่ตะกร้าขึ้นมานี่นึงเด็ก
เบิดเงินหลายแล้ว
แม่นบ่แม่
เออมันบ่หลายก็ขังท่าน
โอ้แม่นอีแม่ อันอีแม่เฮ็ดหน้าปังเลยได้พี่น้อง
แต่ว่าอยากให้บักแจ๊กมันเฮ็ด
โอ้บ่แม่นเฮ็ดหน้าปีแต่เพิ่นวานเอาไหมคะท่านผู้ชม
ว่าแล้ว
เนี่ย
ปีนี้บ่ดำบ่ปีนี้
พี่กายกำลังจะหันแกง
ปีนี้บ่ดำเด้อบ่ได้ดำซอยเพิ่นบ่ให้ดำเพิ่นย้านเมื่อย
เฮ็ดเอาบักแจ๊กหาว่าหาว่า ได้ดีก็อยากเห็นมันดำมันเงี้ยยังลกตา
อันยอดยอดเอานะบ่แม่
ครับ
อืม
อ่ะขอเลขถูกปู
อืม
เที่ยวไปที่ใส่ก็เห็น
จานเฮาพร้อม
อืม
จักเสีย
ขอให้เพิ่นเขียนให้พร้อม
เขียนให้เสียงจะสะดวกเด้อปู่เอ้ย
ครับ
อืมที่โชคที่มันให้โชคให้ลาภลูกหลานนะบ่มีเงินลงหน้าเด้เอาสามตัวแสนๆมันต้องได้เงินหลายสาธุ
มาหุดก็ให้ได้หน้าใหญ่ก็ให้มี
เอาอะไรผ่าพันแอวกับเดิมเก่าได้ปู
เออเจ้าเอ๋ผาเดียวกันเลย
ครับจะได้เปลี่ยนผ้าไหมนะถ้าบอกสามตัวเนี่ย
ซักก็บ่
มียาสูบบ่ให้เพิ่นนะเป็นหยังมียาสูบบ่
เดี๋ยวเพิ่งเดียวจะมีอยู่ดอก
ลงไปอยู่เนาะ
อ่ะ
มันจะเห็นได้อยู่
ให้เร็วเนาะ
เดี๋ยวให้พ่อเฮงเพิ่นอันขอสะก่อน
มาถากอยู่บ่มื้อนี้ขอเพิ่นอยู่บ่ให้จังได
ทากนั่นแหล้ว
หาพระหา
โอ
นอครับ
พระแต่
้
เนาะ
ถ้าถาก
ฮะ
ถากคือเก่า
แม่นยายเพิ่นก็อยากเบิ่งนำทากแม่
ตอนนี้ โอ้แม่เน่าอยากเบิ่งนำเด้อพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นว่า เพิ่นอยากเบิ่งนำ
แม่เน่า
ขอ
เพิ่นอ
แม่เน่า
เพิ่น
ยากลุ้นนำ
สิขอเบิ่งนำเด้อมื้อนี้
ให้ขอขอให้แม่นๆกันเอา
ค่ะ
เอาเบิ่งฮอดหน้าฝนเด้อปู่เอ้ย
โอ้ ย ว่าก็เก่าเลยไงเลย
นั่นผ้าก็เก่าแล้ว เอาผ้าผูกแอวใหม่ได้บัดนี้ปู่
ยังไงว่าสิได้เงี้ยสิได้อยู่หัดไปซื้อหัดร้อยนี้ไปซื้อมันเป็นยังไง
ให้เฮ็ดแหน่เป็นโตเป็นหยังแหน่
คือว่ามองตัวจริงครับ
เจตังก็บ่ได้ใส่ฮอดแว่นตาฟ้าวหลายปู่เอ้ยลืม เอาเอ็ดแบบโตชัดๆมังเกิง
โอ้ยก็มาที่ ทำดาบอ่ะ
เอาออกซะก่อนก็ได้บ่เออมันเครื่องพอเฮงสิถากของใดแล้วแต่พอเฮงเด้อพี่น้องเฮาถาซองถาเบิ่งนำเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิขอหม้องใด
ว่าผ้ารถของเขาบ้านห้องบ้านแล้วผ้าเขา
ขอสุขขอแบบนี้เออเนี่ยโยกก็ได้ก็ได้จะแจ้งไว้ตอนคือตอนให้ไปต้องต้องกดนั่นน่ะขึ้นไว้ทับฝืนหมด
เขียนให้ตัวแดงจะจะจึงครึ่งหลดเด้อปู่เด้อ
หาใส่อยู่
เพิ่นถอดทางทิศตะวันออกบ่
นี่ละ
หาทางที่ที่เขียนไม่หน้า
ให้เฮ็ดแจ้งๆ
โอ้เงินโค้ท่องกัน
ครับ
ว่ากันยังไงวะ
ที่เขียนให้ข้าออกนี่มันได้ที่เขียนให้ข้าคือที่เขียนให้ข้าคือออกแล้วอะ
อ๋อได้แล้ววัน
อ๋อเบิ่งเอาเด้อครับเด้อบัดนี้
อืมได้แล้ว
ปู่เฮาสิให้ตัวใด
เฮ็ดเขียนมานะ
อ้าว
นี่เสียมันเด้อพอเดี๋ยวบอกรู้ว่าถ้าผู้บอกบัวผู้บอกบัวมาก
อ้าว
ถ้าไผหยาผู้เจ้าก็มีผมมาถามหรอกตัดเด้อคือแบบมันนะ
เพิ่นให้เพิ่นสิให้ง่ายสิดอกเนาะ
มันเป็นทางง่ายอยู่มัน
ครับ
สาธุเด้ออ้าวบ่แม่นมีเด็กสี่คืออีแม่บ่น้อบาดนี้พี่น้อง
สามสี่หนึ่ง
อีแม่ว่าหนึ่งสี่หนึ่งค่ะบ่หันโอ้หกสี่หนึ่งพุ่น
อืม
หกสี่ป่ะ
ข้างๆพี่
นึกว่าสาม
ใช่ล่ะ
พี่นะ
นึกว่าสามสี่หนึ่ง
มุมพี่พี่
ยายบอกนะยายมันตรง
แม่มาเบิ่ง
อืมก็บ่เห็น
กับเด็กความ
แม่
หมู่คือกันนะครับ
ฝันนี่วะ มันหอดฤดูของยายเด้นะ
โอ้เบิ่งในกล่องหนูบ่เห็น
ถ้าแพงวะ
เดี๋ยวจะเฝ้าให้เบิ่งก่อนแป๊บหนึงค่ะหกสี่หนึ่งหนูเห็น
เบิ่งแล้วกัน เบิ่งก่อนเนาะ อืม
เด็กซีใหม่ดิยาย
เอาแม่เน่าเบิ่งเลย
มีบ่
ครับ นั่นละเด็กซีละอันนั้น
แม่น
อืมสี่
โอ้ เป็นตัวเลยบาดนี้พี่น้อง
แปดสี่หนึ่งบ่
โอ้ แม่แปดสี่หนึ่งวะผมพอเห็นสามสี่หนึ่งที่แรก
อืม อืมอืม
แปดสี่หนึ่งบ่
เอาเอาตัวนี้บ่ยาย
แปดสี่หนึ่งตัวของค่ะ
แปดสี่หนึ่งเนาะครับเนาะเขาเห็นคือผมอยู่
แม่เน่าเห็นแปดสี่หนึ่ง
อืม ก็สิล่มเลย
ผมมาเห็นสามสี่หนึ่งไหม
มันสิบ่ล่มบ่ก็การเจ้าเฮงคือคักเลย
บ่ล้มบ่ล้ม
โอ้สีลมจะได้แม่ต้นบักใหญ่
พี่มันเปีย
เปียกแล้วมันก็เปียกมันตายมันนั่นมันแห้งเนาะ
บอก โอ
เดี๋ยวมันก็ดีไปอยู่
้
ก็เข้าไปอยู่ในหันไปไงก็ได้
เอาชัดๆเด้อปูไม่เน่าบนเห็นแปดสี่หนึ่ง
มันจะยากมันก็ไงคือเป็นจะล่ม
โอ
บ่ล้ม้
เว้ยพวกกินมัน
มัน
ปวกกินเนาะ
ไฟมันเหี้ยนะ
พี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อกล่องกระซันบึบบึบบับบับพี่น้อง
อุ้ยบ่เห็น
มันให้ดีแล้วบ่
เอาพอแห้งเห็นตัวใดค่ะ
จังว่าเอา
บ่ใช่เบิ่งอยู่
เบิ่งให้แน่ผู้เฮ็ดนั่น
มันโดนมันก็สิเพสิพังศพเป็นร้อยปีร้อยเท่าไรเกิดมาเห็นโดดก็สิเปียสิ
ฉายาร้อยปี
อืม
ร้อยกว่าปีเพิ่นตัว
ปู่จานท่านนี่บ่ครับ
ผู้จัดให้เลย
ว้ายแต่พ่อสอหลุย
ป๊าด
ฮอดอยู่บ่แม่
อ๋อ
ว้ายเจ้าข่อยก็ได้
ถึงแท้ๆเลย
เกิดขึ้นมาก็เห็นแล้วบ่ครับ
หกสิบ หกสิบเจ็ดแล้วเนาะแต่ข่อยก็สิถึงเจ็ดสิบ
บ่
ร้อยปีเลยละ
โอ้แม่ความอีแม่เด้อ
เกิดข่อยขึ้นมาข่อยก็เห็นโดดกกจานมันข่อยก็ไม่เฮ็ดร้านอยู่นี่ก็สิพ่อใหญ่พาเฮ็ดร้านอยู่
โอ้คันเขามาซื้อนี่สิขายบ่นี่อย่าไปขายเด้อ
ว่าขายเนี่ย
เขาเจ้ามาหาขวานซื้ออยู่เด้อเอ้ยล่ะพ่อเห็นตัวใดพ่อ
นี่นี่ก็
เห็นอยู่บ่หกสี่
เพราะว่ามันแปดหกสี่แปดหกสี่
ฮะ หนูเห็นหกสี่เด้
ใหญ่เห็นแปดสี่หนึ่งผมเห็นสามสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
ผมเห็นแบบแรกสามสี่หนึ่ง
หกก็คืออยู่ดอก
หกสี่หนึ่งแม่หนูเห็น
อ๋อหกสี่หนึ่งก็หกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่งซื้อ
ครับ
หกหกสี่หนึ่งเดี๋ยวเบิ่งพอแห้งก่อนจะให้เห็นตัวใดหนูบ่เห็นพ่อ
เคยขึ้นซื้อลง
แต่สามหกแต่ว่าหกสามตัดไว้แล้วตัดไปดี
เออแม่นบ่นะคะ
หกเก้าสามหก
โอ้เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นเป็นสามหกแหมเอาเอาพ่อเอา
เรือคืออยู่ได้หรอเนาะ
เบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นจะคือสามหกที่แรกว่าสามเจ็ดนะพ่อ
อืม
เอาเถอะพี่น้องรอก่อน เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นทาแป้ง
อ่าโซ่ละเอ้ยสิขึ้นไปเดี๋ยวบัดเอา
ถ้าเบิ่งว่า คันเอาแป้งย่ำตัวเลขเพิ่นสิให้เป็นตัวใด ให้พ่อเฮงเลยค่ะ เป็นคนขอเจ้าที่เจ้าทานขออนุญาต
ขึ้นแข็งๆชัดๆเด้อปู่
ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่ลูกหลานขออนุญาตทาย
โอ้สองหนึ่งขึ้นชัดเลยบัดนี้
คันใช่เห็นเป็นโตกะ ให้แฟนคลับได้เห็นได้มีโชคนำเด้อผู้ใดเข้ามาส่องกะ
ฮะ
แปดหกไม่พอ
ฮะ
แปดหกบาทนี่
มา
อันนี้ นี่แม่นี่แม่นี่แม่แปดหกแม่
เอา เออ
บ่รู้นะหนูเบิ่งไม่เป็นแปดหกบาทนี่
เอาขึ้นแข็งๆชัดๆบ่รู้บาดนี้
เอ้าพี่น้องจักสิว่าจังใดแล้วเห็นแปดหก
อีปู่จานมันบ่
อืมแปดหกแปดหกเอาแปลงใส่แล้วหลด
เออสิงามแท้
อีพ่อเห็นตัวใดวะเนี่ยเห็นในกล่องนี่บ่พ่ออ่ะ
อืม
เห็นไหม
สองจะได้มางามแท้
เนี่ยอีพ่อเห็นซองพี่น้อง
ตัวบางใหญ่หนึ่งสองกลางๆอยู่นะ
มันสองหกบ่ครับ
อีพ่อเห็นซองมันบ่
อ่า
เห็นมุมเดียวกับผมแล้วมั้งผมเห็นสองหกในมุมนี้ แต่ว่าแปดหกเห็นอีกมุมหนึ่งเห็นอยู่สองมุม
อืม
เจ๊ตังว่ามีแปดก็มีหกนี่
อีกมุมนี่เห็นเป็นสองหก
อืมนี่มันสองนี่มันหก
จังว่าจักสองหรือหกว่าทั้งเทิงผัดเป็นงอโค้งๆ
เอ้ยคือมาลงมาเป็นสองเนี่ย
ตารางผัดเป็นขอดไหม
เออ
เนาะพ่อเนาะ
คือที่ก็ได้หกกับว่าแม่นเออ
นี่ไหมนี่ไหมอันทั้งเทิงผัดเป็นหัวขอด
เออ
ตารางผัดเป็นอัน แม่มาเบิ่งกระซัดสัดเด้
เออบางอย่างนี่มันคือจัง
เบิ่งตาเปล่าอย่างสัตว์
แปดหกหรือแปดสองกันแน่นะ
เออก็จังว่าว่าคือกันอยู่
เนาะพ่อเนาะ
มึงขอ
เบิ่งก่อนนะยาย ข้างบนน่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เออ
ตัวบักใหญ่บักเกิงเลยนะ
ตัวตัวนี้ก็แม่นหนึ่งสี่ได้ป่ะนี่นี่นี่
ครับ
อ้าว
หนึ่งสี่
เอออีแม่สัตว์บ่แม่
อันนี้สิบสี่อันนี้มันก็แม่นแปดสองเหรอ
อันนี้นี่นี่
เนาะแม่เนาะ
อืม
สองนี่
ครับ
นี่นี่หนึ่งสอง
ที่ว่าแปดหกหรือแปดสองนี่ล่ะหนูว่า
คืออยู่
อืม
แปดสองแปดหกคืออยู่เลย
เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าสี่มันคิวอยู่
แม่นอยู่ค่ะ
เอานั่งตัวนี้ถูกประทันในเบื้องบัด
ค่ะบ่ทันได้เบิ่งเลขถูกเลยพี่น้อง
เฮ้ยเราเรียกถูกกัน
เอา
จัวเราวะเพิ่งเราวะ
เอามาเบิ่งเลขถูกด้วยบาดนี้
มันที่ตรงกันอยู่บ่ครับ
ที่ได้ตัวใดเนาะบาดนี้พี่น้อง เอาท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใด
อีกตัวหนึ่งใหญ่เอาให้สุดอยู่
เขียนใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
มันกันนะมันกันนะ
เอาแม่ เบิ่งค่ะดูแม่
อ้าวเขาเป็นสองเก้าห้า
สองเก้าหาบ่ครับ
อืมเพราะสสองคักอยู่เก้าก็คัก
ตัว ตัวอะไรแม่
เพราะมันทั้งใต้ท่านได้เห็นคักแต่ว่าสองกับเก้าสัตว์อยู่
บ่ทันได้หมดบ่ครับ
คือเป็นเขาเรียกสองบ่สองเก้าสองบ่งงๆเดี๋ยวก็มันเบิดก่อน
เพิ่นเขียนยังบ่เบิดอยู่
ใกล้แล้วใหม่ก็ลังสิเบิด โอ้ยมางามสิเก้าโอ้ยยังมันเก้าสองเก้าอยู่คือ นี่เห็นว่าตัง
เก้าสอง
เก้าสอง
สองสอง
อืม
เก้าสองสอง
เก้าเก้า เก้าสองเก้าสองเห็นว่าตัง
แม่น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 สองเก้าสอง
โอ้ไม่ไม่ใช่เบิร์ดเห็นแล้ว
นี่เห็นแล้ว
ถูกมาสามบ่
เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วสามตัว
ฮะ
ฮะ
เลยถูกมาสามบ่
นี่แต่สองสองเก้าสอง
โอ้เลขถูกเห็นคือกันกับพ่อแห้งพ่อแห้งเห็นสองเนาะข้างบนเนาะ
เออ
เลขถูกมีสองไหมพ่อ
ที่สองบ่
สองสองเก้าสองเราตัง
แม่น
สองเก้าสองอ๋องามอยู่
สองเก้าสอง
สีน้ำอยู่สองสองสีน้ำมันอยู่ต้องหันซื้อหลายอยู่
ครับ
เมื่อกันสี่สองเก้าเก้าสองเนาะ
ต้องหันอีแม่จัดหนักเลย
โอ้พอดีตามพอดีเลยเนาะครับเนาะ
แต่ว่าอันนี้ก็ได้สองใบแค่นั้นวะมันหันมันมีเด้เขาบอก
สอง ค่ะ พี่น้องนะคะสำหรับเลขถูกก็คือได้ตัวเลขมาเป็นสองเก้าสองซึ่งพอเห็นแห้งเพิ่นเห็นเธอแรกนะคะ ที่ เอ่อที่ขูดเนาะที่พ่อขูดนะคะเพิ่นเห็นเลขสองแต่แรกบ่พ่อ
เลขสองก็ได้
ถ้าแป้งก็เห็นเลขสองบ่ค่ะ
สองเอานั่นมากลางนั่น้
โอ สองมังกลางอยู่ว่าซั่น
อ้ายมันจะอาบน้ำอาบน้ำ
ซ้ายเป็นต้องเห็นเด็กถูกสองเก้าสองเบิ้งน้ำแน่บัตรเนี่ย
อาบน้ำจะคนได้อยู่พัก
ค่ะท่านผู้ชม
พักไปพักอะไร
เอา
เด็กถูกปูจานตัวเนี่ย โอ้สัตว์อีดีเนาะครับเนาะ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นตัวเลข
สองเก้าสอง
สัตว์อยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
ชัดอยู่
มองไปเบางมาอย่าคือเลขสองคือพ่อว่า
สองว่าสองชัดเจนเลย
เนาะ
อ่าน่ะสองชัดเจนเลยสอง
แม่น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 ท่านผู้ชม
สองคักๆกัน
สอง
เอ้ยฝรั่งดังคิดสี่ครับนี่เป็นสี่อันสี่นี่แต่ว่าหนึ่งชัดเจนนั่น
ค่ะพ่อ อืม แสดงว่าพ่อมั่นใจเลขหนึ่งกับเลขสองหลายได้นี่
อืม
ตามนี้ว่าพ่อ
ตามนี้ละนั่นใช่ไหม
ค่ะ
งามเหรอ
ค่ะ
งามอีกหนึ่งกับสองงามอยู่
ค่ะ
นี่อันหนึ่งอันนี้สอง
หนึ่งกับสองชัดเจน
ชัดเจน
สรุปแล้วเห็นหนึ่งสองปูจานห้าหนึ่งสอง
ชัดเจน หนึ่งสองช่องหนึ่งครับ
เลขทูบสองเก้าสองเนาะครับเนาะ
สองกับสอง
ครับ
เลขผู้จานั้นพ่อเห็นตัวใดในเกาะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
กับหนึ่งสองกับตัวใดพ่อ
ตัวนี้ก็ว่ามันหนึ่งสี่นี่นี่
อ๋อหนึ่งสี่
หนึ่งสองกับหนึ่งสี่
หนึ่งสอง
แต่แต่ว่าสี่นี่เป็นล่างๆสี่ครับอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
สี่เบิ่งเบิ่งคักๆเด้อว่ามันสี่นี่หนึ่งหนึ่งชัดเจนแล้วสองก็ชัดเจนแล้ว
ค่ะ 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 อ๋อ
หนึ่งชัดเจน สองชัดเจน
สองชัดเจน
ค่ะ เอาพี่น้องลองพิจารณานะคะ หลายคนหลายตาเนาะพ่อเนาะ
เบิ่ง
เดี๋ยวแต่คนสิใหายไผเด้อสุกละพี่น้อง
แต่ไม่เน่าเพิ่นเห็นแปดสี่หนึ่ง
สุกสุกมันหมานสุกขูสุกคนเจตังเห็นแปดสองหรือแปดหกนี่ล่ะ
ก็โอ้ ต้องมาตรงกับเลขฝันแท้ล่ะ
เออ
เจตังคิดว่าเป็นตัวนี้นะแปดสองหรือแปดหกนี่ล่ะ
ตัวนี้แหละ ตัวมันเฮี้ยงกันเนาะ
ค่ะ